ก็เห็นอะไรแวบๆเอ้ยมันสะดุดตาว่ะ Tamiya M02M นะครับราคา200 บาทเท่านั้น
สวัสดีครับผม Mai Teera นะครับวันนี้ผมมาอยู่แถวตลาดปัฐวิกรณ์นี่หลังจากที่เราไม่ได้มากันเกือบครึ่งปีแล้วถึงหรือเปล่าวะไปเดี๋ยวลงไปดูกันครับว่าวันนี้ผมจะได้ของเล่นอะไรกลับไปซ่อมให้ทุกคนดูหรือเปล่านะฮะหรือว่าผมจะไม่ได้อะไรเลยแต่รู้สึกได้เลยว่าวันนี้ได้แน่ๆก็คือ ความร้อนแรงครับผมแดดโคตรร้อนเลยถ้าใครเจอกันก็ทักทายกันได้นะครับไป
คิดถึงจังเลยนะครับคิดถึงบรรยากาศนะสถานที่แห่งนี้นะฮะเราไม่ได้มากันนานมากนะครับ 3-4 เดือนมาแล้วแต่ที่ไม่อยากเจอเลยก็คือความร้อนนั่นเองครับโอ้โหบรรยากาศนี่คือแบบเดินเหงื่อชุ่มกันเลยทีเดียววันที่ผมมานี่นะครับเป็นวันเสาร์นะฮะของก็จะเยอะมากแล้วคนก็จะเยอะพอประมาณเลยนะครับเราก็มุ่งตรงไปที่กองสมบัติของเรากันเลยครับนี่คันแรกที่เจอเลยนั่นก็คือ Lamborghini คันนี้ฮะแต่ว่ามันไม่มีรีโมทนะครับผมก็เลยแบบไม่เอาดีกว่า ก็เดินชมกันไปครับเจอนู่นเจอนี่อันนี้เป็นอะไรเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรมันคล้ายๆคีย์บอร์ดอะไอ้ที่มันเป่าๆแล้วก็มีเสียงกดแล้วมีเสียงที่เด็กเขาเอาไปเรียนกันอะของส่วนใหญ่ร้านนี้เนี่ยจะเป็นของแบบของเด็กเล่นมากๆเลยนะครับก็เนี่ยอย่างที่เห็น
อ๋อมันเป็นเครื่องฝึกบิน simulator นึกว่าเครื่องบินบังคับจริงๆนะครับไม่ใช่นะตัวเนี้ยมีแผ่นโปรแกรมมาให้ด้วย เอาไหมไม่เอาดีกว่าเนอะ
ข้ามมาอีกร้านหนึ่งครับร้านนี้พวก figure โมเดลนี่เพียบเลยนะครับแล้วก็รถคันเล็กๆโอ้โหเต็มชั้นเลยทีเดียวแล้วก็จะมีของบางส่วนที่เขาแพ็คใส่ถุงไว้ตรงนี้ครับแล้วก็เขียนราคาไว้เลยอันนี้เป็นหุ่นยนต์อะไรไม่รู้สักอย่างหนึ่งประมาณ450 บาทเห็นตัวเลขอยู่แล้วก็พวงมาลัยคันนี้ครับน่าจะเป็นจอยพวงมาลัยนะนี่เขียนไว้ประมาณ500นะอันนี้ราคานี้ผมว่ามันไม่แพงนะครับซื้อใหม่ก็น่าจะเป็นพันอยู่นะครับคุยไปคุยมามาเจอเศษซากเรือบังคับนี่น่าจะเป็นพวกเรือรบนะครับ30 บาทโคตรถูกเลยอ่ะผมเดาว่าข้างในน่าจะไม่มีชุดไฟหรือเปล่าไม่แน่ใจนะโอ้ยไอตัวนี้ไอสองตัวนี้น่ากลัวครับ ตัวยังใหญ่อ่ะและนี่เลยครับกล่องนี้น่าสนใจมากโอ้โหลำยังใหญ่นะฮะเดี๋ยวผมหิ้วให้ดูว่ามันใหญ่ขนาดไหน นี่มันใหญ่กว่าตัวผมอีกนะครับทุกคนน่าสนใจมากครับผมถามเขานะเขาบอกว่าประมาณ300นี่ยังไม่ได้ต่อนะ <laughs> ก็ลังเลอยู่นานครับแต่ว่ามันไม่มีรีโมท ก็เลยตัดสินใจง่ายเลยไม่เอาดีกว่าครับเป็นงานเอามาก็เหนื่อยหารีโมทอีกหรือว่าซ่อมแซมอีกนะครับอันนี้น่าจะเป็นคู่ปรับผมอ่ะ คือซ่อมไม่ได้สักลำเลยนะครับทุกวันนี้ก็ยังมีเด็กๆน้องๆแบบอยากจะส่งมาให้ซ่อมนะฮะโต๊ะฟุตบอลอันนี้นี่ราคา200 บาทเท่านั้นครับยังสวยเลยผมก็อยากได้มาแต่งบ้านเหมือนกันนะถ้าบ้านผมยังไม่รกนี่คือจัดมาแน่นอนครับใครที่มาตลาดนี้เนี่ยบอกเลยว่าต้องตาไวๆนะครับแล้วก็สอดส่องให้ดีฮะมันจะเจอของดีบ้าง ส่วนร้านไหนอยู่โซนไหนเนี่ยผมบอกไม่ถูกจริงๆนะครับทุกคนเพราะว่ามันใหญ่โตมากฮะก็บอกได้เลยว่าถ้าใครมานี่ก็เดินให้ทั่วๆแล้วกันนะครับแล้วก็เดินมาถึงร้านที่ผมจะต้องแวะมาประจำเนี่ยก็มาเจอเล็กซัสคันนี้ครับสภาพนี่คือยังใหม่มากเลยนะใหม่กว่านี้คือต้องซื้อออกจากห้างแล้วอะมีรีโมทมีอะไรครบเลยนะครับผมถามราคามาเขาบอกว่า500นะคันนี้ถ้าเทียบกับขนาดสภาพแล้วก็อุปกรณ์ที่ครบขนาดนี้ผมว่าไม่แพงนะครับราคานี้ซื้อได้นะ คันข้างล่างนี่ก็มี BM อยู่อีก1คันครับคันนี้ก็สวยดีฮะแต่ไม่มีรีโมทนะ เดินมาอีกร้านนึงเนี่ยเขากองของไว้กับพื้นนะครับผมก็เห็นอะไรแวบๆเอ้ยมันสะดุดตาว่ะถ้าไม่เข้าไปดูเนี่ยมันจะพลาดมากๆเลยนะฮะขอหยิบมาดูสักหน่อยนึงซิว่ามันคืออะไรยังไงเฮ้ยคันนี้ไม่ธรรมดาครับคันนี้วางไม่ลงจริงๆนะทุกคนนี่มันของดีเลยนะครับเนี่ยไม่ได้การแล้วครับคันนี้ปล่อยหลุดมือไม่ได้จริงๆฮะทุกอย่างยังคงโอเคอยู่ครับขาดแค่ชุดไฟเท่านั้นเองคือตัวโครงเนี่ยไม่ได้มีอะไรเสียหายนะครับไม่ได้มีอะไรแตกหักเลยนะครับสภาพยังใหม่มากๆนะฮะตำหนิที่จะเห็นได้ชัดก็แค่จะเป็นที่ body เท่านั้นนะครับเรื่องนั้นนี่ไม่ใช่ปัญหาเลยครับแล้วพี่เขาขายให้ผมแค่200 บาทเท่านั้นนะครับทุกคนโอ้โหผมนี่โอนไวเลยฮะและในร้านพี่เขาก็ยังมีจักรยานบังคับด้วยอีก1คันนะครับนี่น่าสนใจเหมือนกันนะพี่เขาบอกว่า400แต่ว่า ผมไม่เอาดีกว่าครับและอยู่ๆผมก็อยากกลับบ้านขึ้นมาเลยครับพอได้ของแล้วก็กลับบ้านเลยนะทุกคน พอกลับมาถึงบ้านเนี่ยก็มาเช็ครุ่นครับว่ามันเป็นรถอะไรรุ่นไหนนะฮะก็ได้เรื่องว่ามันคือ Tamiya M02M นะครับเป็นโมเดลของเจ้าโรเตอร์นั่นเองฮะดีใจมากครับที่ในที่สุดผมก็เจอทามิย่าของแท้จริงๆสักทีนึงนะฮะแล้วก็ได้มาในราคา200 บาทเท่านั้นสภาพของเจ้า body เนี่ยผมไม่ห่วงนะครับแต่ที่สำคัญเลยคือตัวโครงรถเนี่ย มันยังดีมากๆนะฮะนี่พลิก body มาเจ้าของเก่าเขาต่อไฟเขาไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่าไฟเนี่ยมันยังใช้ได้หรือเปล่านี่ตัวโครงคือแบบสภาพดีมากครับใหม่มากเลยไม่มีอะไรบุบเสียหายหรือว่าหักสึกหรออะไรตรงไหนสักนิดเลยนะครับทุกอย่างมาครบมากครับโช้คอัพแล้วก็บังคับเลี้ยวตัวปีกนกอะไรคือแบบดีมากๆเลยฮะรุ่นนี้เนี่ยเป็นรถที่ขับเคลื่อน2ล้อเท่านั้นนะครับไม่ใช่4ล้อนะ ชุดเฟืองชุดอะไรไม่น่าจะมีปัญหาครับและที่สำคัญคือมีมอเตอร์เดิมเนี่ยติดมาด้วยนะครับเป็นมอเตอร์ทามิย่า Made in Japan แท้เลยนะครับตัวนี้ถือว่าคุ้มค่ามากครับผมบอกแล้วว่าหยิบขึ้นมาเนี่ยคือวางไม่ลงจริงๆนะฮะมอเตอร์นี่เป็นมอเตอร์แบบ2สายนะครับ นี่เป็นโลโก้ที่ยางที่เห็นได้ชัดเจนมากนะครับ แล้วก็หยิบขึ้นมานี่คือแบบโอ๊ยใจสั่นเลยครับ สภาพยางหลังนี่น่าจะไม่ไหวแล้วนะฮะ แต่ไม่เป็นไร ไม่ใช่เรื่องใหญ่ครับ ราคายางไม่แพงเท่าไหร่ฮะ แต่บอกก่อนเลยนะครับว่าวันนี้เนี่ยผมจะยังไม่ทำให้มันแบบกลับมามีสภาพเหมือนใหม่แกะกล่องนะครับ คือผมจะทำให้มันกลับมาวิ่งได้ก่อนนะ เหมือนปลุกชีพมันขึ้นมาก่อนนั่นเองครับแต่เรื่องการหาอะไหล่มาสับเปลี่ยนอะไหล่เดิมที่สึกหรอหรือว่าเก่าแล้วเนี่ย เดี๋ยวค่อยสรรหาอะไหล่แล้วก็มาทำคลิปให้ทุกคนดูอีกทีนึงนะครับ แต่วันนี้เนี่ยขอให้มันวิ่งได้ก่อนโดยการที่ผมจะหาชุดไฟเนี่ยยัดลงไปก่อนครับ ซึ่งถ้าใครติดตามผมมาเนี่ยก็จะคุ้นเคยกับเจ้าชุดไฟอันนี้นะครับ เป็นชุดไฟแบบมอเตอร์2สายนั่นเองนะฮะ ผมใช้กับของเล่นมาหลายชุดหลายคันแล้วนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราก็ต้องติด servo เพื่อเป็นตัวบังคับเลี้ยวลงไปก่อนนะฮะนี่เป็นขาของ servo ครับผม พอถอดออกมาเนี่ยก็ใส่กับตัว servo ที่เรามีอยู่ได้พอดีเป๊ะๆเลยนะฮะ มันก็ไม่แปลกหรอก มันก็เป็นขนาดมาตรฐานอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเป็นรถขนาดนี้ก็ servo ตัวประมาณนี้แหละ มันไม่ใหญ่ไปกว่านี้หรอก ติดตั้ง servo เสร็จแล้วครับ แล้วเราก็มาใส่แขนที่มันไว้ดึงชักเอานะ เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ ชุดบังคับเลี้ยวของเราก็เสร็จสิ้นแล้วฮะ ที่เหลือก็จะมาใส่ speed แล้วก็แบตเตอรี่ receive นะครับ เรียงกันไปตามลำดับ ไอตัว speed มอเตอร์เนี่ยผมจะติดตั้งไว้ตรงนี้นะฮะ ไม่รู้จะไปวางไว้ตรงไหน ซึ่งสายมันก็สั้นด้วยนะครับ สายมอเตอร์นั่นนะติดตั้งก็ง่ายๆครับ กาว2หน้าของ 3M นี่แหละ แปะเข้าไว้ก็แน่นตึบแล้วครับ ในส่วนของสวิตช์เนี่ยก็จะเอามาติดไว้ตรงนี้นะครับ ซึ่งมันเป็นขาที่พอดีกันมากๆเลยนะฮะ ต้องบอกกันเลยว่าไอ้ตัว speed ตัวนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นของทามิย่าปลอมที่ผมเคยได้มาจากคันที่แล้วนะ ไอ้คันที่เป็นบิ๊กฟุตนั่นเองครับ มันก็ยังดีอยู่นะ มันก็ยังเล่นได้อยู่นะครับ แต่ตัวรถบิ๊กฟุตนี่ไม่อยู่แล้วนะครับ ไปอยู่กับเจ้าของใหม่เป็นที่เรียบร้อย ใส่แบตเตอรี่ต่อ receive เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวมาลอง test กัน มอเตอร์กับชุดเกียร์เนี่ยยังทำงานปกติดีมากๆเลยนะครับ ที่สำคัญมอเตอร์แรงมากนะ ยางบานเลยดูดิ พอจัดระบบทุกอย่างเข้าที่เข้าทางแล้วเนี่ยมันก็ดูดีขึ้นมาเลยนะครับเดี๋ยวไปลองเล่นหน้าบ้านกันฮะเกือบลืมเลยว่าเจ้าของเก่าเขาติดไฟมาที่ body ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะลองต่อไฟดูนะว่ามันเป็นหน้าตายังไงแต่ผมจะขอเอาไอ้สปอยเลอร์เนี่ยออกก่อนนะครับเพราะว่ามันหักไปเขี้ยวนึงอะนะใส่เข้าไว้มันก็จะงอกแงกงอกแงกนะครับก็เลยถอดออกก่อนเลยดีกว่า นี่ไฟที่เขาติดประดับเอาไว้นะครับโอ้โหแดงทั้งคันเลยนะครับแล้วทำไมต้องมีไฟตรงประตูนี้ด้วยไม่เข้าใจให้โลโก้เวสมันเด่นๆเหรอ <laughs> อ่ะไม่เป็นไรในเมื่อเขาติดมาอย่างนี้ผมก็ขอเล่นไปตามเขาก่อนนะครับ แค่ได้ยินเสียงเฟืองเสียงมอเตอร์นี่ก็โอ้โหโคตรหวานแล้วฮะแสดงว่าข้างในเนี่ยมันยังดีอยู่มากๆเลยนะครับแม่วันนี้ดีใจมากครับดีใจจริงๆสุดท้ายเนี่ยผมก็ได้ทามิย่ามาครอบครองสมใจนะครับจากตลาดปัฐวิกรณ์ใครที่ดูคลิปนี้แล้วก็อยากจะตามผมไปที่ตลาดปัฐวิกรณ์นี่นะครับต้องบอกก่อนเลยว่ามันไม่ได้จะมีของสำหรับทุกคนนะฮะไม่ใช่ว่าทุกคนที่ไปแล้วจะต้องได้ของนะครับเพราะที่นี่มันเป็นตลาดมือสองนะครับมันก็เหมือนกับการที่เราไปโกดังมือสองนั่นเองครับเราต้องไปลุ้นเอาว่าข้างหน้าเนี่ยมันจะมีของอะไรให้เราหรือเปล่าเพราะมีน้องๆหลายคนเนี่ยทักมาถามผมแล้วก็ทักมาบ่นเยอะเหมือนกันนะครับว่าเนี่ยไปตลาดเนี้ยไม่เห็นได้ของอะไรเหมือนพี่เลยร้านที่พี่ไปเนี่ยผมก็ไปมาก็ไม่เห็นมีของเลยครับอะไรเงี้ยก็นั่นแหละครับไปที่นี่คือต้องพกดวงไปจริงๆนะฮะแล้วก็ที่สำคัญเลยต้องไปเสาร์อาทิตย์นะครับถ้าไปวันธรรมดาเนี่ยร้านเขาก็จะไม่ค่อยเปิดและของก็จะมีน้อยมากๆเลยนะฮะโอเคคลิปนี้น่าจะจบแล้วแหละดีใจครับดีใจมากๆเลยที่ได้ทามิยาจากตลาดนี้สักทีหนึ่งนะฮะเดี๋ยวขอไปเล่นรถต่อหน่อยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ